พิษณุโลก Kick Off บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง สร้างกระแสปลูกผักสวนครัวทั้งจังหวัด เดินหน้าพิษณุโลกโมเดล วิถี หกจี สร้างอาหาร สร้างสุข ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง at จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ภายใต้โครงการพิษณุโลกโมเดล วิถี หกจี สร้างอาหาร สร้างสุข กิจกรรมดังกล่าว น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติในการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มุ่งให้ทุกครัวเรือนมีแหล่งอาหารปลอดภัย ลดรายจ่าย และสร้างสุขภาวะที่ดีในชุมชน ในการนี้ นางพรสิริ ตรงศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก และประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิษณุโลก นางสาวสรินรัตน์ เกิดสกุลรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นายนิสิต สวัสดิเทพ